สวัสดีค่ะ พบกับช่องนาเดียพาเที่ยวอีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปวัดเบญจคีรีนครกันนะคะตำบลยางหักอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะ ตามมาเลยค่ะ โบสถ์ไม้แกะสลักสวยงามมากๆเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ หลังคือพุทธคยาจำลองมาจากประเทศอินเดียเลยนะคะ ยังสร้างไม่เสร็จเลย ถ้าเสร็จจะสวยงามมากๆเลยนะคะ มาชมบรรยากาศรอบๆวัดพร้อมๆกันเลยนะคะ สวยมากๆเลย
อืม
ฮีโร่
ฮีโร่
กลับบ้านใหญ่ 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 ไม่ใช่มัน มีแบบนั้น ต้นใหญ่ ดูดอกค่ะ นั่นน่ะดอกสีม่วงๆเอ้ยไม่ใช่ ดอกสีส้มๆเลย
เชิญเลยจ้าคุณโยม